เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากลมพายุหมุนนะครับหรือว่าพายุงวงช้าง ประมาณหกโมงเช้านะครับ อิทธิพลของลมนะครับเนี่ย ทำให้ หลังคา กระเด็นลงมา กีดขวางการสัญจรไปมานะครับของถนน ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้เข้าเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ เสาไฟฟ้านะครับได้หักไปหลายต้น ครับนี่ก็ เป็นบ้านเรือนของประชาชนนะครับซึ่งอยู่หมู่สี่ของตำบลคึกคักนะครับหรือว่าซอยบนเขาซึ่งติดกับโรงเรียนการศึกษาเพื่อการพัฒนานะครับของของโรงเรียนพม่านะครับเมื่อประมาณสักหกโมง โมงเช้านะครับได้เกิดพายุหมุน นะครับมาเป็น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 ร่องเลยนะครับก็เนี่ยดูภาพจากข้างบนได้นะครับทำให้หลังคาเม็ดเซนชีสซึ่งได้ฉีดโฟมนะครับซึ่งก็มีน้ำหนักมากอยู่แล้วได้ปลิวว่อน หมดเลยนะครับทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายเสาไฟฟ้า ล้มหลายๆต้นนะครับอย่างที่เราเห็นภาพเมื่อกี้นะครับ ครับเอ่ออิทธิพลของพายุพายุหมุนนะครับ สายไฟนะครับบ้านเรือนประชาชนนะครับ นะครับหลังคาหลังคาไปมาเลยครับได้รับความเสียหายขนาดหนักนะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้าก็พัง ครับเนี่ย เป็นผลพวงจากพายุหมุนนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นนะครับเทศบาลตำบลคึกคักนะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเราก็ได้เข้ามา ช่วยเคลียร์พื้นที่ในเบื้องต้นนะครับเพื่อให้รถได้สัญจรไปมาได้สะดวกนะครับ